ทีเดียวนะฮะที่เข้ามาที่เรา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามีอาการเบาหวาน
ค่ะ
เราก็ให้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าแคปซูลสีฟ้า
ค่ะ
ให้เขาไปรับประทาน
ค่ะ
ผลที่ได้มันมหัศจรรย์เหลือเกิน
อือฮึ
นะฮะ น้ำตาลลดลงไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
บางรายเนี่ยฉีดอินซูลินแล้วสี่ปีก็ยังอยู่ฉีดอินซูลินได้นะครับข้อมูลเหล่านี้คนที่นั่งฟังดูทีวีรายการนี้แล้วก็บอกว่านี่มันโม้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่น่าเป็นไปได้เลย
แต่ยังไงก็ตามอันนี้เรามีการทดสอบที่อิตาลีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ทางอิตาลีก็บอกว่าสองเดือนสองอาทิตย์สี่แคปซูลต่อวันระดับน้ำตาลจะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คราวที่อิตาลียังไม่ได้มีการทดสอบการใช้แทนอินซูลินนะครับแต่สิ่งที่เราพบในประเทศไทยผู้บริโภคที่ฉีดอินซูลินมาแล้วระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้แคปซูลแล้วก็ไม่ต้องฉีดอินซูลิน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะเรามาดูว่ามันดังอย่างเนี้ยเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ก่อนอื่นต้องไปรู้ว่าต้นเหตุของเบาหวานว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรก่อน
ค่ะ ของเบาหวาน ค่ะ
จึงจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราช่วยลดเบาหวานอาการเหล่านี้ได้อย่างไร
ค่ะ
ครับ
คือเบาหวานเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะคะ
ครับ
ประเภทที่หนึ่งอันนี้มักจะเป็นกรรมพันธุ์เป็นมาแต่กำเนิดนะคะนั่นก็คืออาจจะเกิดจากเบต้าเซลล์ไม่ทำงาน
ครับ อือฮึ
ไม่หลั่งอินซูลินนะคะพวกนี้ก็โดยปกติในการรักษาก็จะให้อินซูลินฉีดอินซูลินตลอดเลยนะคะ
อือฮึ ครับ
อีกประเภทหนึ่งเป็นประเภทที่สองอันนี้อาจจะเกิดขึ้นทีหลัง
ครับ
นะคะสำหรับประเภทที่สองนี่ก็มักจะเกิดกับคนที่น้ำหนักตัวเยอะ
อือฮึ
ทานแป้งและน้ำตาลมากๆนะคะหรือมาเกิดทีหลังว่าตับอ่อนเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพลงไปไม่สามารถผลิตอินซูลินหรือถึงแม้ว่าจะผลิตอินซูลินได้
ครับ อือฮึ ครับ อืม
แต่ก็ไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลเข้าไปได้เพราะว่าเซลล์มันเกิดการดื้อ
ดื้อต่ออินซูลินครับ
นะคะ ต่ออินซูลินค่ะ
ครับ ซึ่งตรงนี้เองครับถ้าหากว่าเราไม่ทราบต้นเหตุของอาการเบาหวาน
ค่ะ
และไม่ทราบว่าแคปซูลของเราผู้บริโภคใช้แล้วมันไปทำอะไรกับเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
เราก็จะไม่สามารถอธิบายได้
ค่ะ
ว่าทำไมประสิทธิภาพมันสูงนักอันนี้เรามาดูกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แคปซูลของเราได้ผ่านการทดสอบในอาสาสมัคร
ค่ะ
ที่ใช้สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะฮะเพื่อจะดูว่า
ค่ะ
T cell เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ค่ะ
T helper cell เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็พบว่า มีการลดลงของ ที เอ็น เอฟ alpha
ค่ะ
interferon gamma และ interleukin สิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ดค่ะ
ทั้งสามตัวเป็น สารซึ่ง เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมานะครับแล้วก็ทำหน้าที่เกี่ยวพันกับเบาหวานโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาพบว่า ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon interferon gamma นั้น
อืม
ในผู้ป่วยเบาหวานมันมีเยอะไป
ค่ะ
มันมีเยอะไปแล้วก็จะไปโจมตีที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นี้ beta cell ของตับอ่อน
เบต้าเซลล์ของตับอ่อน ค่ะ
ซึ่งมีหน้าที่หลั่งอินซูลิน
ค่ะ
พอ beta cell ของตับอ่อนถูกโจมตีมันก็หลั่งอินซูลินได้น้อยลง
ค่ะ
ทีนี้ถ้าโจมตีมากๆ beta cell ก็จะอาจจะถูกทำลาย
ค่ะ
นะก็เป็นเบาหวานที่รุนแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เมื่อแคปซูลสีฟ้าของเราสามารถลด ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma ได้
ค่ะ
มันเบาหวานประเภทที่หนึ่งก็จะลดลงไปคือหมายความว่าทำให้ร่างกายของเราหรือตับอ่อนของเราสามารถหลั่งอินซูลินได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับอาการเบาหวานประเภทที่หนึ่งก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ครับเขาก็ยังพบว่าทั้งสองตัวทั้งสองสารเนี่ย
อือฮึ
ทำเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน
ต่ออินซูลิน
นะ เมื่อเราลดสารสองตัวนี้ ลงไปได้
อือฮึ
จากการใช้แคปซูลสูตรสีฟ้า อาการดื้อต่ออินซูลินมันก็ลดลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเบาหวานประเภทที่สองก็จะลดลงด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนว่า interleukin สิบเจ็ด นั้นคืออะไร interleukin สิบเจ็ด ก็เป็น สารซึ่งหลั่งโดยเม็ดเม็ดเลือดขาว ที เอส สิบเจ็ด
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด การแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เบาหวานก็คืออาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับเมื่อ
ค่ะ
แคปซูลสีฟ้าทำให้ interleukin สิบเจ็ด ลดลง
ค่ะ
อาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงเพราะนั้นเบาหวานก็ลดลงด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าเป็นประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สอง
หรือประเภทที่ ค่ะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะเรามักจะสังเกตว่ามันจะมีอาการอื่นๆตามมาเช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง
ครับ ครับ และสิ่งที่เราพบกับในผู้บริโภคนะครับระดับน้ำตาลเขาลดลงแล้วอาการที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยคือความดันโลหิตสูงเขาก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ
ไขมันเลือดสูงก็ลดลงด้วยนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามมาอยู่ในช่วงนี้ฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลด ตาก็เริ่มพร่า
อืม
เหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลย
อืม
หมอกที่หมอกทึบๆอ่ะ ช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ย มันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอด
อืม
ไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
ครับ
นายแพทย์เขามันบอกว่า สงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ย ก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ถ้ากี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่ กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูลเช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ย
สองแคปซูล ไหนบ้างครับ
ประมาณสัก ช่วงช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่
ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับ
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
โอ้โห
แล้วอยู่ระดับเนี้ย
อืม
ทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้ว
อืม
บางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึงร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะ ผมเหมือนว่าผมอายุสี่สิบอะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
ตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นแล้วฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
เมื่อเราเริ่มทำงานนี้ห้าปีที่แล้ว เราบอกว่าเราจะพยายามสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกายเพื่อจะดูแล อาการผิดปกติ ในร่างกายได้ทุกอาการ ปัจจุบันนี้ห้าปีผ่านมา เราได้มีกระบวนการปฏิบัติการเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Operation บิม ปัจจุบันเรากำลังพูดใหม่ การสร้างภูมิคุ้มกัน คือมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครบวงจรแน่นอน อีกครั้งนะครับ การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล คือมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพอย่างครบวงจร และด้วยที่เราสามารถอธิบายได้โดยใช้ภูมิคุ้มกันวิทยาล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้เรามีความเชื่อมั่นและสามารถที่จะไปอธิบายให้กับนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ในทุกสาขาวิชาการที่เขามีความสงสัยและอยากจะซักอยากจะถามนะครับ เราก็เชื่อมั่นว่า ศาสตร์นี้จะอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เป็นที่โจษจันแล้วก็พูดถึงมากขึ้นมากขึ้น ผมก็มีความยินดีว่า เหตุการณ์ได้เปลี่ยนไปเยอะมากตั้งแต่ตอนต้นที่เราทำรายการนี้ก็มีแต่คนพูดถึงด้วยความไม่ค่อยน่าเชื่อถือ บางครั้งก็พูดถึงในลักษณะขบขันเล็กน้อยซะด้วยซ้ำ ปัจจุบันนี้ห้าปีผ่านไปแล้วเราก็ยืนหยัดสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็มีผู้บริโภคที่มาช่วยเสริมความเชื่อมั่นนั้นว่าได้มีการใช้แล้วชัดเจนผลมันชัดเจน จนกระทั่งบัดนี้ครับ ผมและอาจารย์อำไพ ก็จำเป็นจะต้องไปบรรยายหลังจากที่ได้มีการเชิญในสถาบันทางการแพทย์ โรงพยาบาลใหญ่ๆนะฮะก็ได้ขอให้เราเข้าไปบรรยายความรู้เกี่ยวกับ Operation บิม ซึ่งเราก็ทำด้วยความยินดีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราเชื่อว่าถ้าหากท่านที่มีความรู้ทางการแพทย์สูงๆทั้งหลาย ได้รับทราบถึงพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์สากลได้ทราบอย่างลึกซึ้งแล้วก็คงจะได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการใช้ดูแลผู้ที่มีปัญหา ด้วย อาการผิดปกติ ที่ไม่สามารถดูแลด้วยวิธีปกติได้นะครับซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นแล้วเราก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำให้สุขภาพคนไทยได้มี การยกระดับให้ดีขึ้น ผมก็อยากจะเรียนต่อว่าปัจจุบันในขณะที่เราพยายามสร้างความเชื่อมั่นในเมืองไทยให้กว้างขึ้นถึงระดับที่มีภูมิของผู้ท่านที่มีภูมิความรู้สูงๆนั่นน่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราได้จำหน่ายเข้าไปแล้วในประเทศอิตาลีนะครับได้เข้าไปจำหน่ายไปแล้วในหลายประเทศซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์อีกอีกข้อหนึ่งหรือเปล่านะครับว่า Operation บิม ของเราสร้างมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพอย่างครบวงจรจริงๆครับ